สิบ อันดับคนที่เคยไปนรกมาแล้ว สวัสดีครับมิสเตอร์สปอยจะพาท่านผู้ชมไปพบกับภาพอันน่าสะพรึงกลัว เพื่อจะเตือนใจของเราให้ดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวัง สิบ อันดับคนที่เคยไปนรกมาแล้ว อันดับที่ สิบ แมทธิว บัฟฟอร์ด วันหนึ่งในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ แมทธิว บัฟฟอร์ด ได้รับบาดเจ็บ หลังจากได้รับบาดเจ็บโดยไม่ได้ตั้งใจในการต่อสู้กัน เมื่อล้มลงกับพื้นเขารู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสที่หัวของเขา หลังจากนั้นโลกก็มืดลงสู่ความมืดมิด แต่แมทธิวยังคงประสบกับการเดินทางอันน่าหวาดเสียว ไปสู่โลกหลังความตาย ปกคลุมเขาไว้ราวกับหมึกสีดำที่ไหลลงมาบนใบหน้าของเขา เขาก็รู้สึกถึงความร้อนแรงของนรกที่อยู่เบื้องล่าง เมื่อมองลงไปเขาก็ตระหนักว่าเขากำลังห้อยอยู่เหนือเหว จากนั้นเขาก็เฝ้าดูด้วยความสยดสยองเมื่อสิ่งมีชีวิตที่เป็นเหมือนปีศาจ ดวงตาของมันเป็นประกายปีนขึ้นไปบนเหวเข้ามาหาเขาเพื่อจะลากเขาลงไป ขณะนั้นเองก็มีทูตสวรรค์มาขัดขวางเอาไว้ และดึงเขาขึ้นไปในที่ปลอดภัย โดยบอกแมทธิวว่ายังไม่ถึงเวลาของแมทธิว เมื่อกลับมาสู่โลกแห่งชีวิตจริงได้ แมทธิวก็ได้ทำภารกิจของเขาในการบอกทุกคนเกี่ยวกับความจริงของนรกและปีศาจที่อยู่ในนั้น อันดับที่ เก้า ฮาวเวิร์ด สตอม ฮาวเวิร์ด สตอม เป็นศาสตราจารย์ด้านศิลปะที่พบว่าตัวเองต้องเผชิญหน้ากับสมุนปีศาจ เขาบรรยายว่าเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า จนกระทั่งเขาประสบกับประสบการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และถึงแก่กรรม จากนั้นเขาออกจากร่าง และพบว่าตัวเองกำลังเดินผ่านประตูโรงพยาบาลที่นั่นเขาได้พบกับวิญญาณใจดีหลายดวง พวกเขานำเขาไปสู่หมอกหนาทึบ แต่เมื่อเขาเข้าไปในหมอก พวกเขาก็เผยตัวว่าพวกเขาคือพวกปีศาจ และพวกมันก็เริ่มใช้กรงเล็บดึงวิญญาณของเขา แต่ทันใดนั้นเขารู้สึกว่ามีคนมาช่วยเขาไว้ จากชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย ตั้งแต่นั้นมา ฮาวเวิร์ด สตอมก็เป็นผู้ที่ศรัทธาในองค์พระผู้เป็นเจ้า เขารู้ว่าบางสิ่งจะมาหาเขาหลังความตายแน่นอน หากเขาไม่มีพระเจ้า อันดับที่ แปด จอร์จ ริชชี่ ดรจอร์จ ริชชี่เป็นจิตแพทย์ที่ได้รับการยกย่องจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ของศูนย์การแพทย์ภูมิภาคอลาบามาตะวันออกเฉียงเหนือสหรัฐอเมริกา แต่มันเป็นประสบการณ์ก่อนหน้านี้เมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งนำเขาเข้าสู่โลกแห่งวิญญาณอันชั่วร้าย ที่เต็มไปด้วยฝันร้ายที่ไม่อาจบรรยายได้ ในปีพศ สองพันห้าร้อยเก้า หลังจากที่แพทย์ส่งตัวเขามาที่โรงพยาบาลทหารถึงสองครั้ง และเมื่อเขากลับมา เขาก็นำเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวของโลกที่ไม่มีใครมองเห็น จอร์จเชื่อว่าเขาได้รับการนำทางจากวิญญาณ ซึ่งเขาระบุว่าเป็นพระเยซูคริสต์ ซึ่งนำเขาผ่านมิติทางวิญญาณ ในมิตินั้น เขาได้เห็นจิตวิญญาณดวงหนึ่งที่ถูกทรมานอยู่อย่างแสนสาหัส ถูกผูกมัดอยู่ในนรกตลอดกาล ด้วยความอคติและความไม่รู้ของพวกเขา ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ยังคงทำให้เขาหวาดกลัวจนถึงทุกวันนี้ อันดับ เจ็ด เมลเลนโทมัส เบเนดิก หลังจากได้รับการวินิจฉัยว่าเขาเป็นมะเร็งสมองระยะสุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เมลเลนโทมัส เบเนดิกเขาได้จากไปกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ในช่วงเวลานั้นเขาไม่ได้หมดสติ แต่กลับมีการตื่นตัวทางจิตวิญญาณที่อยู่ในความมืดมน วิญญาณของเขาจมอยู่ในมิติของผู้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเขาตกอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า หลุมดำแห่งความทุกข์ทรมาน สถานที่แห่งนี้เขารู้ว่าเป็นนรก เพราะมีวิญญาณอีกหลายล้านดวงอยู่รอบตัวเขา โศกเศร้าและทนทุกข์ทรมานขอร้องให้กลับมายังโลกอีกครั้ง ทั่วทั้งสถานที่นั้นเต็มไปด้วยความโกรธและความเดือดดาล และอารมณ์เหล่านี้ไหลผ่านเบเนดิก ในขณะที่เขากำลังดิ้นรนด้วยกำลังที่เหลืออยู่ ความยึดมั่นในความรู้สึกถึงตัวตนก็เกิดขึ้น ในที่สุด แสงอันน่าขนลุกก็ส่องลงมา และเบเนดิกก็ติดตามมันไปจนกระทั่ง เขากลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง เขาได้ตื่นขึ้นที่โรงพยาบาลอีกครั้ง ด้วยโรคมะเร็งสมองที่ทุเลาลงอย่างปาฏิหาริย์ อันดับที่ หก แองจี้ เฟนิมอร์ โดยปกติแล้วนรกมันถูกพรรณนาว่าเป็นสถานที่แห่งเปลวเพลิงและความร้อนที่แผดเผา เมื่อแองจี้ เฟนิมอร์จากไปและถูกดึงเข้าสู่นรก ประสบการณ์ของเธอก็แตกต่างออกไปมาก เธอบรรยายถึงนรกที่ซึ่งชีวิตของบุคคลได้ถูกทบทวน เธอสัมผัสประสบการณ์การดำรงอยู่ทั้งหมดของเธออีกครั้ง ผ่านสายตาของคนรอบข้าง ก่อนที่จะถูกเนรเทศไปยังทุ่งอันว่างเปล่า และแองจี้ค่อยๆตระหนักว่าสนามแห่งนี้มันคือบ้านของวิญญาณที่หลงหาย ร่างผีแปลกๆเดินไปตามภูมิประเทศที่ว่างเปล่า พวกเขาถูกสาปและไม่มีใครสามารถพูดคุย แองจี้รู้ว่านี่คือนรกแน่ๆ มันคือสถานที่เงียบเหงาที่สุด จากนั้นเธอก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งอย่างปาฏิหาริย์และรู้สึกขอบคุณที่เธอไม่ต้องเสียเวลาเดินไปกับผู้เคราะห์ร้ายอีกต่อไป อันดับที่ ห้า เอลอน อานาวา เอลอน อานาวาไม่ใช่คนดี เขาเห็นแก่ตัวและใจร้ายกับคนรอบข้าง การกระทำเหล่านี้ถูกพาไปสู่ชีวิตหลังความตายชั่วขณะ เมื่อเขามีประสบการณ์ใกล้ตาย เขาเผชิญหน้ากับปีศาจซึ่งยืนเรียงแถวถือเอกสารอยู่ในมือ รายการสิ่งเลวร้ายทุกอย่างที่เขาเคยทำไว้ ทันใดนั้นเขาก็ถูกรายล้อมไปด้วยผู้คนหลายร้อยคน มันคือทุกคนที่เขาเคยขโมย หรือทำร้ายในช่วงที่เขายังมีชีวิตอยู่ แต่ละคนเผชิญหน้ากับเขา จากนั้นเหล่าเทวทูตปีศาจก็พาเอลอนไปตรวจดูส่วนที่เป็นโรคในดวงวิญญาณของเขา ซึ่งจะเป็นรอยดำคล้ำทุกครั้งที่เขาทำอะไรผิด สำหรับเอลอนแล้วนี่คือนรกจริงๆครับ แต่ก็มีบางอย่างทำให้เขากลับมามีชีวิตได้เป็นปกติอีกครั้ง เขาพ้นจากนรก เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาก็อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เปลี่ยนเป็นคนละคน แม้ว่าความทรงจำเกี่ยวกับสถานที่นั้นยังคงหลอกหลอนเขาอยู่ เพราะเขาไม่แน่ใจว่าจะสามารถลบล้างรอยเปื้อนแห่งความผิดบาปที่เขาได้ทำมาทั้งหมดได้หรือไม่ อันดับที่ สี่ เอียน แมคคอร์แม็ก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เอียน แมคคอร์แม็ก เดินทางไปต่างประเทศ จากบ้านในนิวซีแลนด์เพื่อขยายขอบเขตอันไกลโพ้นของเขา สิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือประสบการณ์เหล่านั้น การเดินทางไปนรกและการกลับด้วย ขณะว่ายน้ำนอกเกาะมอริเชียส เอียนได้ถูกแมงกะพรุนพิษร้ายแรงต่อยเข้าไปที่ตัวเขาและเขาก็เป็นอัมพาตอยู่ในน้ำอยู่ระยะหนึ่ง และถึงแม้ว่าชาวประมงในพื้นที่จะลากเขาขึ้นเรือได้ แต่เขาก็ยังรู้สึกได้ว่าเขากำลังจะตาย แต่ปรากฏว่าเขาได้ตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเขาเองถูกรายล้อมไปด้วยความมืดมิด แต่ภายในความมืดมิดนั้น เขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่จ้องมองมาที่เขา ความหนาวเย็นเยือกแผ่ซ่านมาถึงเขา ราวกับว่าความชั่วร้ายกำลังรายรอบเขาอยู่ วิญญาณอื่นๆอยู่ที่นั่นในความมืด และถูกทรมานด้วยความชั่วร้ายนี้ พวกเขาตะโกนใส่เอียนว่าเขาอะสมควรที่จะอยู่ที่นี่ อยู่กับพวกเขา ทันใดนั้นเขาก็ตื่นขึ้นมาครับ ในโรงพยาบาล ท่ามกลางความตกใจของหมอและพยาบาลในเวลานั้น อันดับสาม ดอกเตอร์ราจีฟ พาตี้ ในฐานะวิสัญญีแพทย์ ดอกเตอร์ราจีฟ ตระหนักดีถึงประสบการณ์แปลกๆ ในวันคริสต์มาสอีฟ ปี สองพันสิบ เขาได้เจอกับความทนทุกข์ทรมานจากการติดเชื้อ เขาต้องเจ็บปวดอย่างมาก บนเตียงในโรงพยาบาล ทันใดนั้นความเจ็บปวดก็หยุดลง เขาได้ลอยออกจากร่าง และจิตสำนึกของเขาก็แตกออกเป็นหลายชิ้น ส่วนหนึ่งของจิตสำนึกนั้นถูกส่งไปยังแดนนรก ซึ่งมีความทนทุกข์อยู่ทุกหนทุกแห่ง ดอกเตอร์ราจิฟ มองเห็นภาพอันน่าสะพรึงกลัวรอบตัวเขา ดวงวิญญาณที่ทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ขณะที่เขาคิดว่าเขาจะต้องพินาศที่นั่นไปตลอดกาล ทันใดนั้นเขาก็ถูกจับมือขึ้นมา และนำทางผ่านเส้นทางแห่งนรก และกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ด้วยเงาที่คลุมร่างเขาเอาไว้ ดอกเตอร์ราจิฟเชื่อว่าเงานั้นคือพ่อของเขา ซึ่งทนไม่ไหวที่จะเห็นลูกชายของเขาถูกพลังปีศาจฉีกเป็นชิ้นๆ อันดับที่สอง ไม่ระบุชื่อ คนนี้เขาไม่ขอบอกชื่อครับ บางคนหวาดกลัวกับประสบการณ์ที่ใกล้ตาย จนปฏิเสธที่จะเชื่อมโยงชื่อของตัวเองกับเรื่องราวกับชีวิตหลังความตาย ที่สามารถส่งพวกเขากลับไปในนรกนั้นได้ ในบัญชีที่ไม่ระบุชื่อรายการหนึ่งชายสูงอายุนอนอยู่ในโรงพยาบาล และพบว่านรกถูกนำพามาหาเขาโดยตรง และเห็นเปลวไฟลอยขึ้นมาบนพื้น และเผาผลาญห้องในโรงพยาบาลของเขา และได้ยินเสียงหัวเราะอันชั่วร้ายของปีศาจที่มองไม่เห็นอยู่ใกล้ๆ ใบหน้าที่น่ากลัวที่ด้านล่างของเตียงในโรงพยาบาล จ้องมองเขาด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ เมื่อชายชราถูกกระแทกกลับเข้าสู่ร่างกายอีกครั้ง เขาแน่ใจว่าเขามีเวลาเหลือไม่มาก เขาจึงติดต่อกับครอบครัวที่ห่างเหินกัน เพื่อกลับมาคืนดีกัน ก่อนที่เขาจะจากไป อันดับที่หนึ่ง เจเรมี่ คาแกน แม้ว่านรกจะถูกนำเสนอในโรงภาพยนตร์มานานกว่าศตวรรษ แต่ผู้สร้างภาพยนตร์เจเรมี่ คาแกน ก็ได้เคยนั่งแถวหน้าเพื่อชมนรกอย่างใกล้ชิด หลังจากที่เขาหมดสติไประหว่างทำพิธีกรรมอะไรสักอย่าง เจเรมี่มีความรู้สึกว่าร่างกายของเขาไม่ใช่ตัวของเขาอีกต่อไป ราวกับว่ามีสิ่งอื่นพรากไปจากเขาแล้ว จากนั้นเขาก็พบว่าเขากำลังเดินออกไปจากร่างของเขาเอง ในไม่ช้า เขาก็เดินไปตามโถงทางเดินอันน่าหวาดเสียว ซึ่งเต็มไปด้วยรูปทรงและรูปแบบที่ไม่อาจบรรยายได้ เจเรมี่เชื่อว่านี่เป็นนรกอย่างแน่นอน ที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ที่ทำให้เขาหายใจไม่ออกที่บอกไม่ถูก และเมื่อเขากลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขาก็รู้สึกตัวสั่นและกลัวเป็นอย่างยิ่งกับสิ่งที่เขาได้พบเจอ และนี่ก็คือ สิบ เหตุการณ์คนที่เคยไปนรกมาแล้ว อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดี